ขอความเจริญความผาสุก จงบังเกิดมี กับท่านทั้งหลาย ที่ ฟังอยู่ในขณะนี้ วันนี้ได้มีโอกาสได้ มาพูดคุย เกี่ยวกับเรื่องของตัณหากับปัญหา โดยทั่วไปเนี่ยนะเราจะ เห็นอยู่บ่อยครั้ง ใน การแสวงหาการทำมาหากิน การไปมาของ ผู้คนที่เกี่ยวข้องกับ กิจการกิจกรรมที่ตนเองรับผิดชอบ อ่าก็ถือว่าเป็นความคุ้นเคย อ่าคุ้นเคยจนเป็นเรื่องของความเคยชิน ชินตาแล้ว ทีนี้นี่ อะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นแล้วมันมันชินมัน มันชินละมันมันมันรู้สึก มันบ่อยแล้ว มนุษย์เนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาที่ปฏิเสธแบบอัตโนมัตินะ ไม่รู้ล่ะไม่รู้จะเป็นเพราะอะไรล่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้คน เบื่อก็คือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ทำแล้วมันเป็นเรื่องซ้ำๆเดิมๆเนี่ย คนไม่ค่อยชอบ เออพอความไม่ค่อยชอบเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อย คนก็จะปฏิเสธโดยอัตโนมัตินะ ปฏิเสธ อาทิเช่น ความ ไม่ถนัดในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์ กับคนที่เขาถนัดในเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์ คนไม่ถนัดเนี่ยจะกดอะไรจะคลิกเมาส์จะเลื่อนจะเคลื่อนเนี่ย ก็ดูเป็นปัญหาไปเสียหมดแต่คนเป็นเนี่ยมันคนละอย่าง มันเพลิดเพลิน แต่ไอ้คนไม่เป็นเนี่ยความเพลิดเพลินเนี่ยมันหายตั้งแต่วินาทีแรกที่จับเมาส์แล้วนะ อันนี้นี่บ่งบอกได้ชัดเจนว่า โอ้ มันเป็นความ อยากของที่เราเคยเห็นกันอยู่ทั่วไป แล้วก็เราก็รู้สึกรับรู้เป็นเรื่องปกติธรรมดา เอาล่ะทีนี้ มาโยงใส่ว่า ตัณหาเนี่ยทำไมมันเป็นปัญหาจนได้ ให้ทำความหมายก่อนว่า ตัณหานี่มันให้ความหมายเป็นอย่างไร ในทางพุทธศาสนาเนี่ยให้ความหมายว่าเป็นความอยากเฉยๆนะ ทีนี้เนี่ยจะขอแยกเป็นสามประเด็นด้วยกันนะ ก็คือหนึ่ง ใครเนี่ยเป็นคนอยาก สองนี่อะไรทำให้อยาก สามก็คืออยากในเรื่องอะไร ในข้อแรกนี่ ใครทำให้อยากเนี่ยนะ คือใครให้อยากใครอยากก็คือ ใจเรา ใจเราเนี่ย นะ ทำให้อยาก สิ่งหนึ่งที่จะมากระทบและทำให้เรารู้สึกว่าเราอยาก ประสาทสัมผัส ประสาทสัมผัส หรือเขาเรียกว่าอายตนะภายนอกมีหกก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตากระทบรูปเนี่ย เราเห็นอะไรที่มันสวยมันงามเนี่ยเราก็อยากแล้วนี่อยากแบบพื้นฐานเลยนะเพียงแค่เห็นแล้วมันชอบใจก็ทำให้เกิดความอยากขึ้นมาได้ เป็นต้นนะ แปลว่า ตัวการของ ของของคำว่าใครเนี่ย ทำให้อยากเนี่ย แปลว่าตัวตนของเรานี่มันขึ้นอยู่กับพลังอำนาจของใจเป็นหลักใช่ไหมล่ะ พอมันขึ้นอยู่กับพลังอำนาจของใจเป็นหลักเนี่ย เราจะตั้งข้อสังเกตได้ชัดเจนว่า โอ้พลังอำนาจของใจนี้มันมีดุลยภาพอย่างมาก กับการที่จะไปทำลายต่อม ทำลายต่อมประสาท ไอ้ที่เราใช้มันบ่อยๆ ไปกระทบในใจให้มันเกิดความชอบความไม่ชอบขึ้นมา โดยทั้งๆที่เราก็ยังไม่ได้มองถึงผลดีผลร้าย ในสิ่งที่เราพบเราเห็น ดังนั้นต้องแยกให้ชัดเจนว่า สิ่งที่เราเห็นแล้วมากระทบเนี่ยทำให้เราต้อง มีความชอบมีความชังเนี่ย เราต้องพยายามตัดละให้มันได้ว่า ประโยชน์ กับที่ไม่ใช่ประโยชน์เนี่ย อะไรมันเป็นข้อ ข้อแม้สูงสุด ถ้าหากว่าประโยชน์แล้วมันทำให้เราประหยัดก็เอาแต่ถ้าประโยชน์แล้วไม่ได้ทำให้เราไม่ประหยัดเนี่ยก็ละเสีย นะทีนี้ข้อที่สอง อะไรทำให้อยาก สิ่งที่เรา รับรู้หรือสิ่งที่มันกระทบทำให้เราได้ชอบ ทำให้เราถูกใจทำให้เราเพลิดเพลิน เหมือนกับที่ยกตัวอย่างคนที่เขา เป็นคอมพิวเตอร์กับคนที่ไม่เป็นคอมพิวเตอร์ คนที่เขาเป็นเนี่ยมันก็เพลิดเพลินนะ แต่คนที่เขาไม่เป็นเนี่ย ถึงแม้นจะ จับได้เห็น เห็นสัมผัสเป็น แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือใช้ประโยชน์อะไรเนี่ยความเพลิดเพลินนั้นหายเป็นปลิดทิ้งเลย ไม่มีความรู้สึกที่อยากจะเล่นอยากจะสนุกด้วยซ้ำไป อย่างนี้เป็นต้น แม้ฉะนั้นหากมอง หากมองให้ชัดแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยที่ทำให้ เราอยากเนี่ย ต้องดูว่าเป็นวัตถุภายในหรือว่าเป็นวัตถุภายนอก ถ้าหากว่าสิ่งนั้นมันเป็นประโยชน์แก่จิตแก่ใจ อย่างเช่นการไปถือศีลฟังธรรม เป็นประโยชน์ไหมเป็นแต่ไม่เป็นค่านิยมสำหรับคนหมู่มาก ไอ้คนที่ไม่ชอบก็บอกว่าเชย ไอ้คนที่ชอบก็บอกว่าชิน ทีนี้ ถ้าหากจะมองสำหรับ คนโดยเป็นปัจถ้าหากจะมองถึงปัจจัยภายนอกแล้วเนี่ย บางคนก็ไปมองถึงการ ไป เที่ยวไปสังสรรค์ไปร่วมงานวันเกิดไปงานแต่ง ไปงานปาร์ตี้ไปสวนสนุกไปสวนสัตว์สิ่งเหล่านี้ ที่จะทำให้เขาได้มีความ สุขตอบสนองแก่ความ อยากที่ทำให้เขาอยากขึ้นมา อันเป็นอารมณ์ร่วมแล้วทำให้เกิดความสนุกสนาน เพลิดเพลินในจิตในใจของเขา แต่ในทางกลับกันเนี่ย สิ่งที่เขาแสวงหา ว่ามันเพลิดเพลินมันสนุกสนานมันบันเทิงใจ ทำให้เขาหัวเราะได้ทำให้เขาสนุกได้ แต่ กำไรที่จะทำให้เขาได้รับ อันทำให้เกิดความสุขทางใจเนี่ยมันไม่มี มันเป็นความสุขที่ได้เกิดขึ้นจากการที่เรา เอาสิ่งอื่นเนี่ยมาเป็นตัวบังคับจิตใจแล้วให้เราเดินตามไปตามกระแสนั้นๆแล้วเราก็มาสมมุติว่านี่ก็คือความสุข ความสนุกสนานความเพลิดเพลิน เราหารู้ไหมว่าสิ่งบันเทิงใจทั้งหมดทั้งมวลที่ เป็นเครื่อง อำนวยความสะดวกทั้งหลายเนี่ย กลับกลายเป็นแรงบันดาลมากระตุ้นใจเราเพียงแค่เศษเสี้ยวผิวหนังเฉยๆ ไม่ได้เข้าถึงแก่นไม่ได้เข้าถึงกระพี้อะไรมากมายนักเลย แต่เขาก็มองกลับกันกับคนที่ไปถือศีลฟังธรรมไป ทำบุญใส่บาตรไปแสวงหาความสุขสงบวิเวกในที่ที่อันควรอันเหมาะสม ในทางกลับกันเขาก็มองผิดไปเสียทั้งหมด เพราะเขาไม่ได้ลงในรายละเอียดและเขาก็ไม่ได้รู้ลึกตื้นหนาบางเลยว่า สิ่งที่จะทำให้เขาเป็นที่เกาะกันบังเวลาเขาตกหลุมอำพรางเนี่ย เขาไม่มีตัวช่วย เพราะตัวช่วยสำคัญของเขาถูกอุปกรณ์อำนวยความสนุกสนานทำลายไปเสียหมดนะ จึงเป็นปัญหาสำคัญ ที่ อะไรทั้งหมด ที่มาทำให้เขาอยากเนี่ยก็เป็นผลกระทบภายหลัง ความสุขที่แท้จริงเขาก็เลยไม่สามารถที่จะ รับได้ มิฉะนั้นต่างจากคนที่เขาแสวงหาความสุขที่เยือกเย็นสงบ สุขใจแล้ว อิ่มใจเบิกบานใจ กลับกลายคนเหล่านี้กลับกลายมีที่พึ่งที่อาศัยที่ดีและเป็นเสบียงเลี้ยงชีวิตให้เขาได้ในภายภาคหน้า แถมในภายภาคปัจจุบันนี้เขาก็ได้ ในขณะที่เขาทำอยู่แล้ว ข้อสุดท้าย อยากในเรื่องอะไร ต้องมองว่า เรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีหลายเรื่อง ถ้ามองภาพรวมคือ มองถึงประโยชน์กับไม่ใช่ประโยชน์แค่นี้ มองเอาตรงนี้ อาทิเช่นเรา มีเงินจำนวนมากเนี่ย จะกี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านก็แล้วแต่ เราเอาไปซื้อ พัสดุอุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะมาใช้สอยใน บ้านในเรือนเรา แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย อีกมุมหนึ่งเนี่ยคนเนี่ยมีเงินอยู่เหมือนกัน ก็ไปซื้อของเหมือนกันเพื่อที่จะมาอำนวยความสะดวก คนหนึ่งเนี่ยซื้อของที่มียี่ห้อ อีกคนหนึ่งซื้อของที่ไร้ยี่ห้อ คือไม่มีแบรนด์เนม ถ้าหากว่ามองในทางสาระและอาสาระเนี่ย เราก็พอที่จะตอบในใจได้ว่าอ๋อแบรนด์เนมเนี่ย มันคืออาสาระ ที่ไม่ใช่แบรนด์เนมเนี่ยมันคือสาระ ของเนี่ยมีไว้เพื่อใช้ประโยชน์ไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะ มาอำนวยความสะดวกแล้วสร้าง สร้างแบรนด์ให้ตัวเองว่าตัวเองได้ใช้ของที่มี ยี่ห้อ มีแบรนด์เนม มิฉะนั้น ต้องคำนึงถึงว่า ของที่มีอยู่นี้เนี่ย มีไว้เพื่อใช้สอยเฉยๆไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะอวดอ้างหรือกล่าวขานว่า ตนเนี่ยมีของที่มีราคา แต่กลับกลายเป็นว่าคนที่ไม่มีแบรนด์เนมเขาต้องพูดในทางกลับกันว่า ของถึงแม้จะไม่มี ยี่ห้อ แต่สามารถทำประโยชน์ได้เหมือนเหมือนกัน ดังนั้นให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจว่า ตัณหาทั้งหลายทั้งมวลที่เกิดจาก ตัวเราโดยมีใจ เป็นประธานเป็นผู้กำกับที่ยิ่งใหญ่เนี่ย พยายามสรรหาความถูกต้องให้กับใจของตนอยู่เสมอว่า เราเนี่ย ทำประโยชน์ให้กับใจหรือว่าเราเอาสิ่งอื่นมาบันเทิงใจมากกว่าที่จะเอาใจ ไปขัดเกลาเพื่อไม่ให้สิ่งอื่นมากระทบกระแทกจนทำให้จิตใจเราไม่มีที่พึ่งที่เกาะที่ยึดที่กันบังที่ดีงามในท้ายที่สุด เราต้องอาศัยตัวใจนี้ เป็นตัวกันบังที่ดีที่ประเสริฐด้วยการพึ่งพาจิตใจโดยที่ไม่ให้จิตใจถูกกระทบกระแทก ในเรื่องทุกข์ที่เกิดจากตัณหาจน ทำให้เกิดปัญหาในที่สุดมิฉะนั้นดังนั้นจึงมองให้ชัดเจนว่า ตัณหาที่จะทำให้เราอยาก ในพระพุทธศาสนาพระพุทธองค์ทรงยกย่อง เฉพาะบุคคลผู้แสวงกุศล มากกว่า ที่จะไปแสวงอกุศลพระพุทธองค์ทรงให้เสพบริโภคกุศล และให้ละอกุศล จึงจะเป็นจุดมุ่งหมายที่แท้จริงเป็น ตัวการที่จะสนองให้ความอยากเนี่ยมีมรรคมีผล แล้วเราจะสามารถดลบันดาลตนเองให้มีความสุขความเจริญ ในคุณงามความดีต่อไปอนุโมทนาสาธุ